บ้านลุงก็ทำไก่มาเหรอ
หนูนี่แหละ
ไม่รู้ไปตามข้างนอกสิ พี่วุฒิทำอะไร
แต่พี่วุฒิมาก่อนนะพี่วุฒิมาพี่นุ๊กกับพี่น้องมาคนแรกเลยนะ
จริงอ่ะ
อืม
เฮีย
เออ
หนูเปิดประตูมาไม่มีพายุจะเข้าปะวะ
บวกไอ้ไอซักผ้ามึงเอ้ย เยอะไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
อันนี้น้ำจิ้มเนาะ
น้ำจิ้มกินกับไก่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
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 ทำไมเราไม่เทลงไปเลยวะ
เนาะ
น้ำจิ้มนี่ของของอะไรมากของไก่อย่างเดียวแล้วผม
สวยว่ะเทลงเลย
ปกติเขาทำกันแหละ
โอ้กล้ามขึ้นเลยวะ
ก๊อตไก่เขย่าหนัก
ฮะ
นี่ฮะวางลง
มันหนักอ่ะ
จะเขย่าทำไม
เปลี่ยนเสื้อเลย
ก็โคกไอ้นี่ไง
กูว่า
อืม
กูว่ากูต้องเปลี่ยนที่อะไร
ทัพพีมา
เอา
ไปเขย่าให้มันเหนื่อยทำไม
เดี๋ยวมันจะเท
พาดหลังไปเลย
เออเออ
โอ้ เขย่าก็ได้วะ
กระดาษออก
เออหนูบอกแล้ว
ทัพพีมันอ่อนยังกับหาไม่ก๊อฟเลย
รู้ได้ไง
บูลลี่
ก็ไม่จำคำมันเหรอ
ของตัวเองหรือเปล่า
ของพี่อุ้ยของพี่แข็ง
เมื่อวานนี้ก็ทำอย่างนี้แหละวันนี้ก็ทำอย่างนี้แล้ว
วันนี้กูเขย่าน้ำหมดไอ้ล้อรถ
ท่าประจ
ก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ
มันจะเกิดภาพซ้ำไม่ได้นะ
อะไรวะมันเหมือนกูทำเมื่อวานนี้เลย
นี่
ำเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ อุ้ยทำไมกล้องนี้มันสวย
หาเจ้าของบ้านใส่ก็ยัง
เดี๋ยวเฮลเคสอีก
นิ้วเคส
หน้าแดงหน้าแดงเลย
เอวพี่ดี
หน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว
ก็ไม่หนูยก
เขย่าอีกแบบหนึ่งสิ
เอาเลย
พอแล้ว
พอแล้ว
เล
เราต้องโชว์
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรยนี่ก่อนดิ
หอม
หอมอยู่นี่
แล้วแกขย
ไม่กูหอมเลยเนี่ย
ค่อยโรยตอนเทก็ได้มั้ง
อ่ะโรยตอนเทอ่ะเทก่อนเทก่อน
เขย่า แกเขย่าอีกแบบหนึ่งสิ
เที่ยวไหน
อ่ะเดี๋ยวก็พอมั้ง
อันนั้นไม่เอาแล้ว
มือไม่ถึงกันนะ
ของฉันนั่นแหละ
เทไปเลยบอกให้เทไปเลย
หม้อมันมีหม้อเดียวไง
เทไม่ได้โต๊ะไม่ได้พาเออไอ้นี่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มันจะซึมมึงจะเช็ดเหรอ
ไม่ได้พับมันไม่ได้พับ มันไม่ได้พับ
ข้าวหมูข้าวอะไร
มีแต่กุ้งปลาหมึกกูเห็นมีเลย มีไม่ทำอีกหม้อเหรอถอย
อืม
เดี๋ยวนี่
ไม่ต้องเทหมดหรอกเพราะเหลือให้
แม่ยังพันถึงได้ส่งแล้วบัดนี้กู
อืม
เทหมดเลย
อ่ะเห็นแล้วอิ่มแล้ว
ไปกลับบ้าน
ปูเยอะมาก
เขาขายที่มีสต็อกโฮล์มไม่ใช่เหรอ
ไปกลับบ้าน
อ๋อ
ใช่ที่จริงแล้ว
เห็นใน TikTok
อันนี้ไปได้สูตรจากไหนมานี่
Google
กูมาทำเองเมื่อเช้านี่แหละ
กูเองฮะ
ไม่มันดูได้จะเอาสูตรแบบไหนเราจะกินแบบไหนทำได้หมดพวกเนี้ย
เหรอ
ของพวกเนี้ยเราจะกินแบบสูตรพริกเผาสูตร
อันนี้
เป็นซอสนม
พริกเผาพริกเผา
คาโบนาร่าได้หมด
เออ
อันนี้เป็นซอสพริกเผากับซอสพริกผสมกัน
อืม
ใส่แกรดแด
ปาปริก้าเหรอ
ไม่มีปาปริก้าแต่ใส่แกรดแด แกรดแด lactose free อยู่ที่กินได้
อื
โว้ยโอ
ม
โอ้ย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 
้ย เกือบได้กลับบ้านแล้วไหมล่ะ
การเล่า
ไม่ไปผับ
ผับข้างๆเขาเปิดเพลงดังเนาะ
เออ ร้านไหนวะ
ร้านร้านในห้องรับแขก
เออในนี้ไม่มีเพลงเลย
รู้ไงลำโพง
เปิดให้ใครก็ไม่รู้
นั่งกินสงบมาก
เปิดลำเปิดลำโพงกันหน่อย
หมูที่ไหน
เปิดให้ใครในนั้นอ่ะ ใครนั่งอยู่นั่น
ถามอะไร
หมูที่ไหนเขาเปิดเพลง
เซเบ้
เปิดให้ผัวน้อย
Marcel, vad vill du ha?
อ๋อ
อย่าพูดอย่างนั้นนะกูวิ่งนะกูบอกให้กูไม่อยู่กับมึงนะ
เดมาเชีย
มีคนอยู่ข้างในกูไม่อยู่กับมึงนะกูบอกให้
อืม กูไม่นั่งดูนะใช่ไหม
อืมกูไม่นั่งดูนะ